สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาทิตยาสุดเฉลียว เป็นตัวแทนของกลุ่มผู้จ้างงานโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ในพื้นที่การเกษตรของอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมแปลงเกษตรกรที่ได้เข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่ได้ดำเนินงานไปแล้วเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอยู่ระหว่างดำเนินงาน และนี่ก็คือผู้จ้างงานโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ในพื้นที่การเกษตรของอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย ทั้งทางตรงและทางอ้อม ประกอบกับในช่วงสถานการณ์ดังกล่าว มีแรงงานส่วนหนึ่งตัดสินใจเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาเป็นจำนวนมาก และมีแนวโน้มการว่างงานมากขึ้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดทำโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า บรรเทาปัญหาการว่างงาน ลดปัญหาการเคลื่อนย้ายแรงงานภาคการเกษตรไปสู่ภาคอื่น ๆ และสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนในท้องถิ่น ให้มีความมั่นคงในภาคการเกษตร วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการพัฒนาพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ในรูปแบบหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำสำหรับทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ ทั้งในส่วนกิจกรรมหลักและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องตลอดทั้งปี ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพิจิตร โดยมีนางมะยมเนียมสุวรรณ เกษตรอำเภอเมืองพิจิตร หรือประธานคณะทำงานหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ระดับอำเภอ พร้อมด้วยหน่วยงานอื่น ๆ ภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มีการเปิดรับสมัครและคัดเลือกเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการแล้วนั้น จำนวน สามสิบห้าราย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไร่สองงาน ประกอบไปด้วย สิบเอ็ด ตำบล ดังนี้ ขณะนี้ได้ดำเนินการขุดสระกักเก็บน้ำในพื้นที่เกษตรกรเข้าร่วมโครงการ ขนาดสระ สองจุดห้า ไร่จนถึง ห้า ไร่ สามารถกักเก็บน้ำได้ตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตร ถึง สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร นอกจากนี้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการยังได้รับการสนับสนุนพันธุ์ไม้ พันธุ์ปลาและสัตว์ปีก จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกด้วย สำหรับผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกการจ้างงานจำนวน สิบหก ราย รับผิดชอบในแต่ละตำบล ปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในการดำเนินงานภายใต้โครงการ ประสานเชื่อมโยงการทำงาน หรือร่วมประชุมกับคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ระดับอำเภอ และประชาสัมพันธ์เผยแพร่กิจกรรมโครงการตามนโยบาย ให้เข้าถึงตำบลที่รับผิดชอบ ทั้งนี้ เกษตรกรได้มีอาชีพ มีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ส่งเสริมการผลิตภาคการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสร้างความภาคภูมิใจให้กับอาชีพเกษตรกร และส่งเสริมคนรุ่นใหม่คืนถิ่น หันกลับมาทำการเกษตรมากขึ้น พัฒนาทรัพยากรมนุษย์และภาคการเกษตรอย่างต่อเนื่อง
สุดท้ายนี้เรามาพบเกษตรกรเจ้าของแปลงกันนะคะ
ก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายนะคะ ที่สร้างฝันสร้างความสำเร็จให้เราได้จนสำเร็จนะคะ แล้วก็ผลออกมาถูกใจมากๆเลยค่ะ และขอบคุณในส่วนทุกคนเลยนะคะ ที่ไม่ว่าพอดเกษตรที่ช่วยทั้งหมดเลย บ่อออกมาแบบรูปแบบสวยงามมากถูกใจมากเลยค่ะ ค่ะขอบคุณนะ
ในส่วนของผู้จ้างงาน ขอขอบคุณหน่วยงานที่จัดทำโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ทำให้เกิดการจ้างงาน การสร้างรายได้แก่เกษตรกรและทุกคน ขอขอบคุณค่ะ